สวัสดีครับ ครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็เป็นข่าวฮือฮานะครับ เกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทย เรื่องเกี่ยวกับ กรรมการนะครับในไทยลีก คู่แข่งขันระหว่าง สุโขทัยกับราชบุรีนะครับ ที่สุโขทัยเอาชนะไปได้1-0ก็ผมก็นั่งดู ไฮไลท์นะครับ ในช่วงที่มีปัญหากันก็คงไม่อยากจะพูดอะไรมากครับ ก็ตามที่ท่านเห็นนั่นแหละครับ ก็มันยังเป็นความ ค่อนข้างที่จะ ไม่พัฒนาไปอยู่นะครับ เป็นความล้าหลังไกลนะฮะไกล ไกลกับ บรรยากาศฟุตบอลไทยทุกวันนี้ นะครับ สิ่งที่มันผิดพลาดเนี่ย มันเป็นสิ่งที่มันห่างไกลกันพอสมควร ผมก็คงไม่พูดอะไรมากครับ ก็รู้สึกมองเห็นแล้วก็ตกใจเหมือนกัน กับสิ่งที่มองเห็น ก็ขอให้ทางสมาคมนะครับ แก้ไขปัญหานี้ให้ลุล่วงไปได้ เพื่อที่จะให้ฟุตบอลไทยเราเจริญก้าวหน้าต่อไป ก็พูดอะไรผมก็ต้องระวังแหละครับ เพราะว่าบางครั้งนะฮะ ผมพูดอะไรผมก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่า บางครั้งการสื่อสารของผมเนี่ยบางท่านก็อาจจะไม่เข้าใจ จริง ๆ แล้วอุดมคติผมเป็นอย่างไรเนี่ยถ้าคนฟังผมมาตลอดจะเข้าใจว่าผมเป็นคนที่มีอุดมคติยังไงกับฟุตบอลไทยนะครับ เพียงแต่ว่าบางครั้งเราก็ หาเรื่องบางเรื่องนะครับที่เป็นข่าวคราวมาพูดคุยกันในรายการช่องภคินชาแนลเนี่ยฮะเพื่อจะให้ เป็นทัศนคติบางสิ่งบางอย่างหลายแง่หลายมุม นะครับ ให้กับเพื่อนได้รับฟัง แต่มันก็สุ่มเสี่ยงครับ ถ้าเกิดผมพูดไปนอกเรื่องมากเกินไปเนี่ย จากเจตนาดีเนี่ยบางท่านก็ฟังผมไม่ชัดนะครับฟังผมไม่จบคลิป หรือตีความหมายคำพูดผมไม่ออกเนี่ย มันก็จะกลายเป็นสิ่งที่เข้าใจผิดกันไป ตัวนี้ผมก็ต้องระมัดระวังต้องกราบขออภัยนะครับว่า บางเรื่องบางราวนะอย่างเรื่องตัวผู้เล่นหรือเรื่องอะไรที่ผมเคยยืนยันนะฮะว่า แม้จะเอาทีมไทยลีก3ขึ้นมาเตะทีมชาติไทยเนี่ยผมก็ยังโอเค เพราะผมให้เกียรติโค้ชมาซาดะอิชิมาดามแป้งและสมาคม ทุกทัศนคติที่ผมจะพูดออกไปนี่คือ ทัศนคติมุมมองเป็นกลางและเราพูดกัน เป็นลักษณะมุมมองที่เรามานั่งพูดคุยกันเฉยๆ นะครับสปิริตต่างๆเนี่ยเต็มร้อยครับ สำหรับช่องผมเนี่ยมันครอบครัวฟุตบอลอยู่แล้ว ครอบครัวฟุตบอลไทยเป็นอย่างไร ผมก็อธิบายให้ท่านฟังไปแล้วนะครับ หลายคลิปโอ้โหอธิบายไปร้อยคลิปครับ ไม่มีใครจะอธิบายเยอะเท่าผมหรอกครับ เกี่ยวกับเรื่อง ระบบครอบครัวฟุตบอลในลักษณะ Japan Way เนี่ย เพราะว่าผมคิดว่าตัวนี้แหละครับเป็นสิ่งที่มันจะเสริมสร้างทีมชาติไทยไปสู่ระดับเอเชียหรือระดับโลกได้ ในโอกาสต่อไปนะครับ เพื่อนบ้านของเราก็เล่นอะไรแปลกๆครับ เอารูปนะครับแฟนบอลอินโดนีเซียเนี่ยก็เอารูป นะครับโค้ชชินแจยังของเขานะครับ เฮดโค้ชของเขาเนี่ยมาเคาะประตูทีมชาติไทย <laughs> ผมก็รู้สึกว่า เอ๊ะเขาอาจจะดีใจนะครับ ว่าทีมเขาเนี่ยปราบมาหมดแล้วมาเลเซีย นะครับปราบมาเลมาปราบ เวียดนามมาราบคาบหมดแล้ว ก็คงอยากทดสอบกับทีมชาติไทยแหละครับ แต่คงไม่มีทัวร์นาเมนต์ให้ได้เจอกันหรอกครับในระยะเนี้ย ปลายปีนะครับ มิซูบิชิ นะครับอาเซียนคัพเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะ ได้เจอกันหรือไม่นะครับ เพราะแนวโน้มอาจจะ ทางสมาคมอาจจะใช้ทีม U23 นะครับ แข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้แล้วก็อาจจะเสริมด้วยตัวผู้เล่นทีมชาติไทยชุดใหญ่บางตัวแค่นั้นเอง คงจะไม่เอาทีมชุดนี้ชุดใหญ่ของเราเนี่ยไปเล่นกับอินโดหรอกครับ โอกาสที่ระดับทีมชาติเนี่ยมันควรจะเปลี่ยนไปแล้วนะ ระดับทีมชาติในย่านอาเซียนก็ตามแต่เนี่ยชุดใหญ่เราควรจะมาเจอกันในระดับ ฟุตบอลเขาเรียกฟุตบอลโลกหรือฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติ เอเชียนะครับ ระดับทวีปกับระดับโลกเลย ส่วนการแข่งขัน ภายในอาเซียนเราก็น่าจะเป็นเรื่องของ U23 เข้าไป หรืออาจจะมีแมตช์อุ่นเครื่องนะครับได้แมตช์อุ่นเครื่องเนี่ยเหมาะสมครับ เจอกันอุ่นเครื่องกันเลยนะครับ หรือ ท่านสมัครมาแข่งคิงคัพก็ได้ครับ อันนั้นได้เจอกันแน่ นะครับ เพราะว่า ลักษณะของความสำเร็จของอินโดนีเซียเนี่ย ก็ถือว่าเป็น หนทางของเขานะครับ เป็น way ของเขาที่เขาเลือกที่จะ ใช้ตัวผู้เล่นโอนนะครับ ถ้าเกิดว่าทีมชาติไทยเราโอนมิสซูรีของ บุรีรัมย์มาเนี่ยก็เละเทะเหมือนกันแหละครับ ทีมอื่นนะ ถ้าเจอชั่วโมงนี้นะเอาศูนย์หน้าบุรีรัมย์มาเนี่ยบราซิลเนี่ย กินโยเมมิสซูรีนะครับ ลองดูสิครับว่าไทยโอนเอาศูนย์หน้าบุรีรัมย์มาอยู่ทีมชาติไทยเนี่ย ไม่มีใครอยากจะทำอย่างนั้นหรอกครับ คนไทยผมรู้อยู่แฟนบอลทุกคนไม่อยากจะทำอย่างนั้นหรอก นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทีมชาติอย่างจีนนะฮะที่โอนตัวผู้เล่นได้เยอะ อย่างอินโดนีเซียเนี่ยนะครับที่เขาประสบความสำเร็จได้ส่วนหนึ่งก็มาจากตัวผู้เล่นโอนสัญชาตินี่แหละ นะครับ เราก็เฉยๆไปครับ จะมาเคาะประตูมาอะไรเราก็เฉยๆเดี๋ยวได้เจอกันแน่ครับ ถ้าเกิดว่า ต้องพูดแบบถ่อมตัวนะ ตอนนี้อินโดนีเซียเนี่ยมีสิทธิ์จะตามอิรักนะครับ เข้ารอบฟุตบอลโลกรอบต่อไปได้สูงมาก 80-90%แล้วครับที่เขาเข้ารอบนะ ก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนบ้านเรานะครับ ขอแสดงความยินดีกับโค้ชชินด้วยนะครับ ที่สามารถ พาทีมชาติอินโดนีเซียเข้ารอบคัดเลือกฟุตบอลโลกไปก่อนเราได้นะ เท่าที่ดูเพราะว่าตอนนี้คะแนนห่างจากเวียดนามพอสมควร เวียดนามคงไล่ตามยากครับ แล้วก็อิรักก็เข้าแน่นอนแล้ว อันดับ 2 น่าจะเป็นอินโดนีเซีย ก็เหลือแต่เรานี่แหละครับที่ต้องไปลุ้นกับจีนนะครับในการที่เข้าอันดับ 2 แล้วก็พูดถ่อมตัวครับ ไม่รู้ทีมชาติไทยจะผ่านตามหลังคุณไปได้หรือไม่นะครับ ถ้าคุณผ่านไปได้แล้วเราก็ยินดีด้วย เดี๋ยวเจอกันข้างหน้าครับ ถ้าเกิดทีมชาติไทยเนี่ยผ่านด่านจีนได้เดี๋ยวเราเจอกันแน่ครับอินโดนีเซีย ไม่ต้องมาเคาะประตูบ้านครับ แฟนบอล ก็เป็นความสุขของเพื่อนๆเราชาวอาเซียนนะครับ หยอกกันไปเย้ากันมาอย่างนี้ฮะพอได้เป็นกระแสข่าวพอได้ยิ้มกัน นะครับแต่ว่า จริงๆแล้วใจผมจริงๆก็อยากให้ลดอุณหภูมิทางด้าน หยอกกันได้ครับพูดเล่นกันได้นะครับในฐานะเพื่อนบ้านกันแต่ว่าเวลาแข่งขันเนี่ยการขว้างปารถนะครับหรือ การจุดพลุรบกวน หรือการทะเลาะเบาะแว้งกันในสนามเนี่ยระหว่างแฟนบอลย่านอาเซียนเราเนี่ย ผมคิดว่ามันวุ่นวายกันมานานแล้วก็มันก็ไม่ได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่า มันต้องอยู่บนพื้นฐานของความมีสปิริตครับ ความมีสปิริตและระเบียบวินัยแล้วก็ความเป็นมาตรฐานเหล่านี้แหละมันจะทำให้ทีมชาติของชาติเหล่านั้นก้าวไปสู่ระดับโลกได้นะครับระดับเอเชียได้แต่ถ้าตราบใด ทีมฟุตบอลในย่านเอเชียเรายังใช้อารมณ์ ยังใช้อคติ นะครับแล้วก็ ยังมีการ ใช้มารยาทที่ไม่ดี ไม่คำนึงถึงการกีฬาและสปิริตการกีฬาเนี่ย ผมคิดว่า มันคงเจริญก้าวหน้าไปได้ยาก นี่เองครับก็เป็นเรื่องหนึ่งนะที่ผมคิดว่าทีมชาติไทยชุดใหญ่เราเนี่ย ควรจะเตะกับนักเตะทีมที่อยู่นอกอาเซียนไปเลย เฉพาะชุดใหญ่นะครับ ส่วนชุดเล็กของเราเนี่ยU23 U20อะไรพวกนี้ก็ให้ปะทะ เอากระดูกนะฮะกับทีมชาติในย่านอาเซียนเนี่ยได้ แต่ทีมชุดใหญ่เราไม่ควรจะหวนกลับ มาเตะในภูมิภาคเราอีกแล้วนะครับควรจะเจออย่างทีมระดับกลางของเอเชียหรือ ไปขออุ่นเครื่องกับทีมอเมริกาใต้หรือยุโรปไปเลย แพ้ก็ไม่เป็นไรครับ นะครับไม่เป็นไรเพราะว่ามันจะเป็นการฝึกกระดูกฝึกเทคนิคเราเพิ่มมากขึ้นโอกาสที่เราต้องเดินไปข้างหน้าครับจะมาเป็นเจ้าอาเซียนอย่างเงี้ยคงไม่ไหวฮะ ดูตัวอย่างญี่ปุ่นเกาหลีเข้าไปถึงไหนแล้วฮะเราก็ต้องตามไปให้ทัน ก้าวไปให้ทันณจุดนั้นนะครับ ก็ถือว่า ตอนนี้นะครับ กระแสการโดนตัวผู้เล่นต่างชาติเนี่ย เข้ามาเพื่อประสบความสำเร็จในทัวร์นาเมนต์คัดเลือกฟุตบอลโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจีนหรืออินโดเนี่ยเขาก็ใช้วิธีนี้กันทั้งนั้น ทีมชาติไทยเราเนี่ยถ้าเราคิดจะโอนมันก็ไม่ยากหรอกครับมันโอนได้ครับแล้วก็มีตัวผู้เล่นดีๆเยอะด้วย แต่ผมคิดว่านะแฟนบอลทีมชาติไทยก็คงไม่มีความสุขหรอกครับ ช้างศึกเรามีศักดิ์ศรีกว่านั้นเยอะครับ เราไม่ทำแบบนั้นเนี่ยแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับถึงแม้ว่า นะครับฝีเท้าเราอยู่ตรงนี้มันคือตอนนี้ที่ผมพูดความพิเศษของทีมชาติไทยเพราะผมคิดว่าตอนนี้เราเสมอหรือเล่นยังไม่โดดเด่นนักก็จริง แต่ผมเห็นวี่แววอนาคตของทีมชาติไทยเนี่ยจะก้าวไปสู่ระดับเอเชียหรือระดับโลกได้แล้วครับ มันเห็นแววแล้วครับ แนวทางของโค้ชอิชิวิธีการฝึกซ้อมวิธีการเล่นนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นที่จะพาทีมชาติไทยไปยังระดับโลกอ่ะ มันเริ่มขึ้นแล้วครับศักราชบอลไทยมันเริ่มขึ้นแล้วเดือนมกราครับ มันเป็นเรื่องแปลกใหม่ บางท่านก็ยังห่วงอยู่ครับบอกว่าถ้าไปแข่งฟุตบอลโลกไปแพ้เข้ามาก็อับอายขายหน้า รอให้เราเก่งเท่าเขาถ้าเราเก่งเท่าเขาเราจะรอทำไมล่ะครับญี่ปุ่นกับเกาหลีเขาก็ไปแต่เขายังไม่เก่งนั่นแหละ เกาหลีก็ไปแพ้อยู่ตั้งเป็น10 ปีฮะ ไปบอลโลกก็ไม่เคยชนะใครเลยญี่ปุ่นตอนแรกก็เหมือนกัน ไปก็ไปแพ้เหมือนกันครับ กี่รอบแล้วครับที่เขาไปบอลโลกเขาถึงสามารถต่อกรกับคู่ต่อสู้ในรอบสุดท้ายได้ ก็อย่างนี้ทั้งนั้นแหละครับ ทุกชาติเป็นอย่างนี้ทั้งนั้น แล้วมันคุ้มค่าไหมครับ คุ้มค่ากับการที่ญี่ปุ่นเกาหลีเข้าไปยอม คือยอมเข้าไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายให้ได้ แล้วก็ไปแพ้อยู่5 ปี 10 ปี หลังจากนั้นมาเขามีซูเปอร์สตาร์อย่างที่เราต้องทึ่ง เห็นไหมครับ ไม่มีอะไรได้มาเปล่าครับ มันต้องแลก เพราะฉะนั้นนักเตะไทยไปเนี่ยไปเข้ารอบฟุตบอลโลกไปให้ได้ครับ ไปเตะแมตช์แรกที่อเมริกาจะแพ้มา 8-0 หรือ 12-0 ผมก็ไม่อายนะ ผมถือว่าเป็นก้าวแรกก้าวสำเร็จเลย นะครับ ประดับเกียรติเลย ทีมชาติไทยได้ไปฟุตบอลโลกครั้งแรกปี 2026 ที่สหรัฐอเมริกา บันทึกลงประวัติศาสตร์ไทยครับและวงการฟุตบอลไทย แมตช์แรกนะครับ ไปเจอกับเจ้าภาพอเมริกาแพ้ไป 15-0 อย่างเงี้ย ผมก็จะอายอะไรนะครับ ผมก็ดีใจนะทีมชาติไทยไปบอลโลก มันน่าอายตรงไหนครับ นะครับ จะไปอายใครทำไมครับ ทีมอื่นอีกตั้งกี่ทีมท่านว่านะ 40 กว่าทีมเขาเอา แล้วอีก100กว่าทีมแล้วครับที่ไม่ได้ไปอายเขาทำไมครับไอ้พวก100กว่าทีม150 160 ทีมเนี่ยที่ไม่ได้เข้าไปฟุตบอลโลกน่าอายมากกว่า เราทำได้เราสามารถไปเหยียบพื้นที่ของ FIFA World Cup ได้นะ ถือว่าเราประสบความสำเร็จแล้วครับ เราไปแพ้อย่างนั้นสัก10 ปีก็ไม่เป็นไรก็อย่างน้อยเขาได้ไปบอลโลกครับ ไปแพ้เหมือนเกาหลีอ่ะไป4 ครั้ง5 ครั้งอ่ะไม่เคยชนะใครเลยเขาก็ยังไปได้ณวันนี้เป็นไงมั่งครับซนเฮงมินอีคังยินคิมมึนแจเป็นไงมั่งครับ เห็นไหมครับว่าเขาแลกมายังไงในห้วงเวลา 20 ปีที่แล้วที่เขาต้องแลกมาด้วยความอดทนที่เขาต้องไปแพ้ที่ฟุตบอลโลกอ่ะ แล้วก็ผลจากการยอมอดทนของเขาแล้วฝ่าฟันไปจนถึงฟุตบอลโลกได้ ไม่ยอมมายังสู้ต่อเรื่อยๆเข้าไปเรื่อยๆไปแพ้ทุกวันนี้เขาชนะทีมระดับท็อปของโลกแล้วครับ ญี่ปุ่นกับเกาหลีไม่กลัวทีมระดับท็อปของโลกแล้วครับใช้เวลาแค่ ไม่ถึง20 ปีนะ ปรากฏว่า10 กว่าปีเขาสามารถชนะทีมอย่างเยอรมันอาร์เจนตินาได้แล้วครับเขาไม่กลัวแล้ว เห็นไหมครับว่าจุดเริ่มต้นมันต้องอย่างนั้นทั้งนั้น ไม่มีเด็กคนไหนนะครับที่จะลุกออกจากท้องพ่อท้องแม่มา แล้วก็จะลุกขึ้นวิ่งเลยมันไม่มีหรอกครับ มันก็ต้อง หัดพลิกตัวก่อนพลิกตัวก่อนแล้วก็เริ่ม คลานนะครับคลานเสร็จก็เริ่มลุกขึ้นนั่งนั่งแล้วก็หัดเดินนะครับ พอเดินแล้วก็วิ่งครับ นะครับก็เห็นพระพุทธเจ้า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เดียวแหละครับที่ประสูติออกมาแล้วท่านเดินได้เลย นะครับเราคงไม่ใช่ทีมขนาดนั้น ทุกทีมบนโลกใบนี้ก็แบบนี้เท่านั้นแหละครับ มันเป็นเรื่องปกตินะ ดังนั้นเนี่ยผมเคยใช้คำพูดคำหนึ่งนะตั้งแต่ แรกๆเลยที่ผมจัดรายการช่องเนี้ยช่องภคินชาแนลเนี่ยรู้สึกจะเป็น2 เดือนที่แล้วนะผมบอกว่าผมขึ้นหัวเลยว่าหรือว่าทีมหรือว่าคนในชาติเราเนี่ยกลัวการไปฟุตบอลโลก ผมพูดอย่างนี้เลยนะ จริงๆมันกลายเป็นสิ่งที่หลอกหลอนมันเป็นสิ่งที่เป็นอุดมคติหลอกหลอนทำให้เราไม่ไปไหนมาไหนอะ ขออยู่ตรงนี้แหละขออยู่บนพื้นที่เล็กๆอาเซียนเนี่ยเป็นเจ้าอาเซียนอยู่เนี่ยดีกว่า ไม่กล้าโผล่ไประดับเอเชียไม่กล้าไปฟุตบอลโลก กลัวครับกลัวไปละอายเขา มันเป็นเรื่องตลกมากเลยนะครับว่า โอ้โหแบบนี้ถ้าเกิดคุณอยากจะเรียนเตรียมอุดมอย่างเงี้ยอยากเรียนสวนกุหลาบอย่างเงี้ย แล้วคุณอายว่าคุณมาจากต่างจังหวัด นะครับไม่กล้าไปสอบเข้ากับเขากลัวว่าเขาจะหาเป็นคนบ้านนอก แบบนี้ใช้ไม่ได้ครับทัศนคติแบบนี้ใช้ไม่ได้เพราะว่าคนที่เขาเรียนที่สวนกุหลาบที่เตรียมอุดมหรือที่ไหนก็ตามแต่ เด็กๆที่นั่นเขาต้อนรับคุณอยู่แล้วครับเพื่อนกันครับถ้ารุ่นผมเนี่ยร้องเพลงไมโครกอดคอเพื่อนกันเรา จะมาจากไหนก็ช่างก็เพื่อนกัน ไหนๆก็มาเรียนด้วยกันก็เพื่อนกัน เช่นเดียวกันครับ ในห้องเรียนห้องหนึ่งมันก็ต้องมีคนที่เรียนเก่งเรียนไม่เก่งแต่อย่างน้อยเราก็ได้อยู่ห้องคิงถูกไหมครับ อย่างน้อยเราก็อยู่ในห้อง SMT นะครับทุกวันนี้เด็กอะ อย่างน้อยเราก็สามารถเข้าไปได้ถึงแม้ว่าเราจะอยู่อันดับต่ำสุดของห้อง นะครับอาจจะเรียนโง่ที่สุดของห้องแต่เราก็ยังเก่งกว่าอีก10ห้องข้างหลังอ่ะ ถูกไหมครับ และมันก็มีวันหนึ่งอ่ะที่เพื่อนเราในห้องจะดึงมือเราขึ้นมาระดับท็อปเหมือนกันนะ นี่ไงครับคืออุดมคติที่ถูกต้องเราต้องเข้าไปให้ได้ก่อนเราอย่าอายนะฮะอย่าเป็นเจ้าสาวที่กลัวฝนไม่ได้ครับ ต้องเข้าไปตรงพื้นที่ตรงนั้นก่อนให้ได้เพื่อความเจริญก้าวหน้าของฟุตบอลไทย นะครับวันนี้นะครับ เส้นทางที่เรากำลังจะเดินไปเนี่ยจุดมุ่งหมายแรก
อย่างไอ้ ลียอนยี่นะครับ
ณวินาทีนี้นะครับหลังจากที่เราผ่านทัวร์นาเมนต์ฮารุโหดมาแล้วครับกับเกาหลีใต้เนี่ย
แล้วก็อูเล่เนี่ย โดนโทษแบนครับไม่ได้ลงเตะกับเรา
และเราประสบความสำเร็จอะไรรู้ไหมครับ
อูเล่เขาคือศูนย์หน้าที่เป็นดาวซัลโวของทีม
หนึ่งเราได้คะแนนมา1 แต้มอย่างเหลือเชื่อ
เปรียบไปก็เหมือนกับทีมชาติไทยเราจะขาดสุภชัยใจเด็ด
อย่างเหลือเชื่อเป็นประวัติศาสตร์เลยที่เราไปเสมอเกาหลีได้ที่บ้านเขาอ่ะ
นะครับ ลักษณะนั้นแหละครับ และอีกอย่างหนึ่งอูเล่เนี่ยมันไม่ใช่แค่สุภชัยใจเด็ดนะเขาเป็นกัปตันทีมด้วย
มันเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจมาก ถึงแม้เราจะแพ้ในแมตช์ที่2แต่เราได้อะไรมารู้ไหมครับเราได้การนับถือจาก
พูดง่ายๆว่าเขาเป็นตัว ให้กำลังใจเป็นตัวกระตุ้นทีม
เกาหลีใต้ครับ
คือเป็นกัปตันทีมด้วยคื
ทั้งนักเตะทั้งประชาชนของเกาหลีใต้มีทัศนคติที่ดีขึ้นกับบ้านเรา
อเป็นกล่องดวงใจของทีมอะฮะ ที่จะลงแข่งขันกับเราไม่ได้
และณวันนี้
และได้ยินข่าวแว่วๆว่าจีนเขาจะเอาทีม
ถ้าทีมชาติไทยเราแสดงผลงานแบบนี้ไปเรื่อยๆในฐานะที่โค้ชอิชิเป็นโค้ช
U23 ขึ้นมาด้วย ดังนั้นเนี่ย
และโค้ชให้ทีมเราเตะแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ
ผมคิดว่าสิ่งที่เราจะไปเจออยู่จีนนะฮะ
ไม่ถึงปีหรอกครับ
เราจะไปเจอ
ทั่วเอเชียเขาจะยอมรับทีมชาติไทยหมดเลย
ลักษณะ
ถ้าทีมชาติไทยสามารถทะลุรอบฟุตบอลโลกเข้าไปรอบสุดท้ายเนี่ย จะไม่มีทีมชาติไหนในเอเชียติติงเราเลย มีแต่คนจะชื่นชมเราเพราะสปิริตเรามันมี ทีมชาติเรามันสง่างามครับเจ้าชายสายฟ้าแห่งอาเซียนทีมนี้ผมบอกแล้วครับตั้งแต่นานแล้วว่าเป็นทีมที่สง่างาม ผมเชื่อมั่นในทีมชาติของผม นะครับ เชื่อมั่นในช้างศึก ว่าเป็นทีมชาตินะครับ ที่สง่างามที่สุดในอาเซียน และถ้าเขาไปฟุตบอลโลกเนี่ย ถึงจะแพ้จะชนะแต่สปิริตของเราเนี่ยจะเชิดหน้าชูตาเอเชียได้แน่นอน เขาจะได้รู้ว่าทีมจากเอเชียทีมนี้เนี่ย เป็นทีมที่ดูแล้วสง่างาม ถึงแม้จะแพ้เราก็แพ้ด้วยสปิริตมันต้องแบบนั้นครับ เราจะต้องสง่างามนะครับ ไม่น้อยหน้าเพื่อนๆเราอย่างเกาหลีหรือญี่ปุ่น ถ้าเราทำได้นะ อย่าไปพูดถึงทางด้านอาหรับครับ เปอร์เซีย หรือเอเชียตะวันออก เขาอยู่คนละวัฒนธรรมกับเรามันห่างเกินไปมันสุดขั้วเกินไป ถึงแม้จะร่วมเอเชีย แต่เขาก็เป็นวัฒนธรรมอีกแบบหนึ่งเขาก็ไปตาม way ของเขา แต่ way ของเรามันเป็น way ของเกาหลีญี่ปุ่นมันภูมิภาคเดียวกันตะวันออกไกลเนี่ย เราจะต้องสง่างามเหมือนเพื่อนเราพี่เราครับ จะเรียกเกาหลีว่าพี่ก็ได้ ญี่ปุ่นว่าพี่ก็ได้ เพราะว่าเขาไปก่อนเราก็แน่นอนครับ เขาย่อมจะเป็นรุ่นพี่นะไม่ใช่พี่ชายนะ มันไม่เกี่ยวกับอายุหรือศักดิ์ศรีใดๆทั้งสิ้น มันหมายถึงเขาไปก่อนเราก็นับถือเขาว่าเขาเป็นรุ่นพี่แล้วแล้วกัน นะครับ เราต้องสง่างามเหมือนญี่ปุ่นกับเกาหลีนะครับ นี่ฮะเป็นจุดประสงค์มากกว่าของเกมกีฬาที่เขาดูกันที่สปิริตนะครับเขาไม่ได้ดูกันที่ว่าแพ้หรือชนะ ถ้าผลแพ้ผลชนะมันมีผลขนาดนั้นนะผมคิดว่าทีมที่แพ้เนี่ยเขายุบทีมไปหลายทีมแล้วครับเขาคงไม่เหลือทีมไว้แข่งขันหรอก สปิริตที่ถูกต้องก็คือ รู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัยครับ รู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัย รู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัยครับ นี่ผมพูด3รอบเลยนะ นี่คืออุดมการณ์อุดมคติของการเป็นนักกีฬาหรือวงการกีฬาที่ต้องมีครับ คือการแข่งขันที่มีศักดิ์ศรีมีเกียรติเนี่ย มันไม่จำเป็นจะต้องชนะครับ บ่อยครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมวยหรือฟุตบอลหรือ หลายๆเกมที่เราเห็นในเกมกีฬาเนี่ย บางครั้งผู้แพ้นี่สง่างามมากครับเพราะแพ้ด้วยสปิริต ผู้แพ้เนี่ยสามารถได้ใจคนเชียร์เป็นหมื่นๆคนก็มีครับ สำหรับผู้ชนะเนี่ยบางครั้งนะฮะ ต้องก้มลงนะครับคารวะผู้แพ้ก็เยอะครับในวงการมวย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าหัวจิตหัวใจการต่อสู้นี่มันคือความยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติครับ มนุษย์เรามีความยิ่งใหญ่ตรงไหนรู้ไหมครับ ตรงการรู้จักแพ้รู้จักชนะรู้จักอภัยกันนี่แหละ ตรงนี้แหละครับเป็นอุดมคติสูงสุดของวงการกีฬา นะครับ ตัวนี้ช่องภคินชาแนลรู้จักดีครับ และผมพยายามที่จะ สร้างมุมมองสร้างอุดมคติเหล่านี้ให้เกิดขึ้น บางครั้งนะผมอธิบายเกี่ยวกับเรื่อง football family พีระมิด2ยอดของ Japan Way เนี่ย บางครั้งเนี่ยผมก็สอดแทรกอุดมคติแบบไทย นะครับ อุดมคติในเชิงปรัชญาของชาวพุทธแบบไทยด้วย ดังนั้นแนวทางนี้แหละครับ ที่ผมกำลังพูดอยู่วันนี้เนี่ยมันคือ Thailand Way ครับ ซึ่งมันบางอย่างเนี่ยมันมากกว่าญี่ปุ่นด้วย ซึ่งมันเหมาะสมกับบ้านเรา นะครับ บ้านเราที่เราชอบกินผัดกะเพรา ญี่ปุ่นเขาอาจจะกินไม่เหมือนเราเขาอาจจะกินซูชิ เขาอาจจะกินบางอย่างที่กินไม่เหมือนเรา แต่เรากินกะเพรา นะครับเรากินอาหารบางอย่างเรากินกะทินะครับเรากินพริกแกงนะครับเราทำแบบนี้ เราก็ต้องปรับปรุงพีระมิด2ยอดของเขานี่ให้มันเหมาะกับบ้านเรา ให้มันมีกลิ่นอายของความเป็นไทย ในช่องภคินชาแนลของผมนี่แหละครับผมไม่ได้ยก เกี่ยวกับว่าผมมาคิดเองเลยทั้งสิ้น แต่ผมเอารากฐานจากฟุตบอล family ของญี่ปุ่นนี่แหละ แต่ผมพยายามทำจิตใจที่บริสุทธิ์ที่สุดในการมองว่าพื้นเพจิตใจของคนไทยเราเป็นอย่างไรเนี่ย Thailand Way เราควรจะเป็นอย่างไรที่มันเหมาะสมกับระบบที่ญี่ปุ่นเขาวางมาที่สุด ผมจะพยายามผลักดันไปในจุดนั้นครับ เพราะฉะนั้นแล้วบางเรื่องนะที่ผมเอามาพูดเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงมาก ถ้าท่านผู้ฟังที่เคารพคิดว่าช่องภคินชาแนลเนี่ยทำไมไม่พูดเรื่องเอกนิษฐ์ปัญญามั่งหรือไม่พูดเรื่องกรรมการขี้โกงมั่งหรือไม่พูดเรื่องเพื่อนบ้านเวียดนามดราม่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ทำไมไม่พูดเหมือนคนอื่นเขาบ้าง ก็ผมก็อยากจะกราบเรียนนะครับเวลาผมพูดแล้ว บางครั้งเนี่ยคนที่มาฟังผมแค่คลิป2คลิปหรือฟังแค่ครึ่งคลิปเนี่ย ไม่เข้าใจเนี่ยผมก็เสียความรู้สึกเหมือนกัน เพราะว่าผมเองพยายามจัดรายการมาในลักษณะที่ใจเป็นกลาง นะครับแบบผู้ใหญ่มาตลอด ผมขนาดผมพูดระมัดระวังก็ยังมีฟังคนฟังผมไม่เข้าใจ ดังนั้นผมคิดว่าผมละเว้นพูดการพูดเรื่องที่มันไม่มีสาระดีกว่า พูดเรื่องเนื้อพูดเรื่อง passion บวกดีกว่า จะได้สบายใจกันนะครับเพราะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องไปรู้เรื่องเอกนิษฐ์ปัญญาไปรู้ทำไมล่ะครับไม่มีประโยชน์อะไรเลย จะไปรู้เรื่องเวียดนามทำไมฮะ จะไปรู้เรื่องดราม่าเรื่องนั้นเรื่องนี้เพื่ออะไรกรรมการก็เรื่องของกรรมการครับเป็นเรื่องหน้าที่ของสมาคมฟุตบอลที่เขาจะจัดการไป เรื่องตัวผู้เล่นก็เป็นเรื่องโค้ชอิชิ ดังนั้นเนี่ยเรามาพูดเรื่องใหญ่ๆดีกว่านะครับว่าเราจะดูฟุตบอลยังไงแล้วฟุตบอลไทยไปยังไงเราดูการเจริญเติบโตให้กำลังใจทีมชาติไทยเราดีกว่าครับ นี่คือหลักการที่ผมจะพูดในรายการนี้ต่อไปในอนาคตนะครับ